พระคาถาพญายมคาถาป้องกันอันตราย พระคาถาพญายมคาถาป้องกันอันตรายบทนี้ท่านให้สวดภาวนาเพื่อป้องกันอันตรายเพศภัยต่างๆ สวดภาวนาเป็นประจำทุกวันจะช่วยปกป้องคุ้มภัยให้เราปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมทักษิณะทะสะเทวตาสหะคะนะปะริวาลายะอาคัจฉันตุปะริกุญชตุสวาหะโอมสัพพะอุปาทวะสัพพะทุกขะสัพพะโสกะสัพพะโลคะสัพพะพยะสัพพะปัทวะวินาสายะสัพพะสัตตุวินาสายะปะมุจจันตุโอมยะมาเทวตาสทาลักขันตุสวาหะสวาหาสวาหายะ โอมทักษิณะทะสะเทวตาสหะคะนะปะริวาลายะอาคัจฉันตุปะริกุญชตุสวาหะโอมสัพพะอุปาทวะสัพพะทุกขะสัพพะโสกะสัพพะโลคะสัพพะพยะสัพพะปัทวะวินาสายะสัพพะสัตตุวินาสายะปะมุจจันตุโอมยะมาเทวตาสทาลักขันตุสวาหะสวาหาสวาหายะ โอมทักษิณะทะสะเทวตาสหะคะนะปะริวาลายะอาคัจฉันตุปะริกุญชตุสวาหะโอมสัพพะอุปาทวะสัพพะทุกขะสัพพะโสกะสัพพะโลคะสัพพะพยะสัพพะปัทวะวินาสายะสัพพะสัตตุวินาสายะปะมุจจันตุโอมยะมาเทวตาสทาลักขันตุสวาหะสวาหาสวาหายะ